เราไปเริ่มต้นกันที่ในเรื่องราวของถนนหนทางนะคะ หลายคนที่ใช้เส้นทางผ่านถนนต่างๆในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา ก็มองว่าเอ๊ะทำไม ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ยังไม่เรียบนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ ท่านก็ได้ร่วมประชุมในการติดตามในโครงการคืนพื้นผิวจราจรในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการสายไฟฟ้าลงดินโดยให้เร่งดำเนินการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เร็วที่สุดค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลนครนครราชสีมา นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้เป็นประธานในการประชุมติดตามโครงการคืนผิวจราจรในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการสายไฟฟ้าลงดินพร้อมด้วยนายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา คณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ และเจ้าหน้าที่เทศบาลร่วมประชุมติดตามโครงการคืนผิวจราจรในเขตเทศบาลที่ได้รับผลกระทบจากโครงการสายไฟฟ้าลงดิน โครงการปรับปรุงผิวถนนบริเวณถนนมหาดไทย ถนนจอมพล ถนนพลแสน ถนนบัวรอง ถนนบุรินทร์ และถนนสรรพสิทธิ์เพื่อความสะดวกในการสัญจรของประชาชนค่ะ ตามที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.หรือ พี อี เอ เนี่ยนะคะ ก็ดำเนินโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าเมืองใหญ่ระยะที่หนึ่ง โดยดำเนินการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน ในพื้นที่ดำเนินการ สี่สิบสี่ แห่ง วงเงินลงทุน สิบเอ็ด ล้านเอ่อขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปดจุดห้าหก ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็ได้แก่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ เมืองพัทยา เทศบาลนครหาดใหญ่ และเทศบาลนครนครราชสีมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าในเมืองใหญ่ รองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับทัศนียภาพที่สวยงาม มีความเป็นเมืองที่ทันสมัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเสริมสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่ที่ดำเนินโครงการนั้น ในส่วนของพื้นที่เขตเทศบาลนครนครราชสีมาแบ่งโครงการด้วยงบประมาณทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ซึ่งก็ดำเนินการก่อสร้างนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลให้ประชาชนยังคงร้องเรียนปัญหาถนนขรุขระ ท่อระบายน้ำชำรุด ฝาปิดบ่อพักสายเสียงดังเวลารถผ่านนะคะ ขอบทางเท้าไม่เรียบและก็ไม่เหมือนเดิม รวมถึงตู้หม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ไปติดตั้งบนทางเท้าค่ะ ทางนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็มีคำสั่งให้ทุกภาคส่วน ร่วมการดำเนินงานในด้านต่างๆให้แล้วเสร็จตามสัญญาที่กำหนดไว้กับผู้รับเหมา เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนได้เร็วที่สุด และคาดการณ์นะคะว่าจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ด้วยค่ะ